ก็สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวเสื้อเกราะแบบเต็มๆ นะครับส่วนไอคลิปที่ช็อตส่วนคลิปช็อตอันนั้นลงไปก็มันถ่ายแบบเต็มไม่ได้เพราะ มันถึงขีดจำกัดก่อนนะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตแล้วจะมา บอกว่าตอนนี้เสื้อเกราะเป็นยังไงบ้างก็เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่มีแค่หนึ่งตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนจากไอเนี้ย จากที่อยู่ตรงเนี้ยมาใส่ตรงนี้แทน เพราะว่ามันทำให้มันมันหน่วง แล้วก็มันหนักขึ้น พอใส่อันนี้เอา ครับขอเวลาสักครู่อ๋อนี่นี่ โอเคสุดตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับก็ แค่มันถ่ายวิดีโอเฉยแบบรีวิวซะก่อนแบบเต็มๆนั่นแหละ ก็ที่สุดในตอนนี้ก็ อ่ะจะเริ่มไปดูกันนะ ก็ไปกันเลย let's go โอเค สามสองหนึ่งโอเคเริ่มรีวิวได้ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผมบอกไปครั้งที่สองแล้วมั้ง ทั้งหมดเลย ก็นี่เสื้อเกราะ JPC ที่มีปลดไว้นะครับปกติจะไม่มี ใช่ปกติจะไม่มี ปกติจะไม่มีปลดไว้ตรงนี้นะครับสองข้างเลย ก็จะเป็นพวกแบบ อะไรนะ แป๊บนะขอแกะตรงนี้ให้ดูนะ ก็แค่นั้น ก็เป็นแบบนี้ครับอันนี้ก็เป็นตัวปลดไว้ เนี่ยสองข้าง ส่วนตัวที่มีปลดไฟก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันก็ โอเคจะเป็นประมาณนี้ ส่วนนี้ก็ โอเค ส่วนเพา magazine เนี่ยจะมีให้สามเพา แล้วก็มีอีกสามเพาข้างหลังตรงนี้ใส่ได้ แต่ส่วนใหญ่ตรงนี้เขาจะใส่อุปกรณ์กันผมก็ เอาใส่อุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเหมือนกันแหละ ก็ถ้ารวมสองถ้ารวมเพาหนึ่งเพาสองด้วยนะครับ อันนี้ไม่ถือว่าเรียกเพาสิมันเป็นแบบ อะไรสักอย่างเนี่ยเขาเรียกอะไรนะ ตัวเหมือนเป็นตัวใส่ magazine ป่ะใช่เหมือนจะเป็นตัวใส่ magazine ที่ติดมากับเสื้อเกราะเลย ก็กดเลย มันจะก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันทุกอัน แล้วก็เพาที่เขาใส่มาให้เนี่ยก็จะเป็นเพาอันนี้ เอ้ยภาพโฟกัสก็จะเป็นเพา magazine สามอัน ที่ ดีกว่า อันนี้ ใช่ดีกว่าอันนี้หลายเท่าเพราะว่าอันนี้มันเป็นเพา magazine สามอันเหมือนกันแล้วก็ใหญ่กว่าก็จริงนะแต่มันดู เหมือนของพวกทหารเวียดกงมากกว่าไง ถ้าแบบเช็ดยิงเช็ดลิงยาวๆอะไรเงี้ยส่วนไส้กรอกตัวนี้มันก็พับไปแล้ว ช่างมันเถอะ ก็ไม่ได้สนใจมันอาจจะอาจจะไม่ได้ใช้เลย ส่วนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็อันนี้ก็ปกติคือ ตัวติดแพทช นะครับ ขอบอกก่อนว่าเขาไม่ได้มาสปอนนะครับแค่มารีวิวเฉย ส่วนตัวนี้ มังกี้ ก็ไม่มีอะไรมากแค่ติดไว้เฉยๆเห็น ติดไว้เป็นเครื่องราง ใช่ติดไว้เป็นข้างหลัง แล้วก็ทำให้เห็นง่ายขึ้นด้วยมั้ง อันนี้ก็ อ่ะสองอันนี้ อันนี้เป็นที่ใส่วิทยุแต่ตอนนี้ยังไม่มี ก็จะมาใส่พวก สายส่งสายชาร์จหรือไม่ก็พวกโทริเก้อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกของใส่ยาแต่อันนี้ผมเอาไปใส่พวกแบบ ผมนะครับ ตอนนี้ก็มาใส่พวกแบบถุงมงถุงมือแว่นแล้วก็มีไอ้โม่งอยู่ด้วยหาแป๊บนึงนี่ไอ้โม่ง แล้วก็จะมีพวกรหัสมือถือไม่ไม่ใช่รหัสมือถือละรหัสอีเมลนะครับก็ ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวขอเวลาครู่นะครับ โอเคต่อไปก็ด้านหลัง ด้านหลังนี้ก็จะเป็น ตัว ผูกมั้งใช่น่าจะเป็นตัวผูก ตัวผูกเออใช่พอดีเล่นพันก็เลยขอโทษนะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็ใส่เสื้อกงใส่พวกกระเป๋าแบบ เอ่อกระเป๋าแท็กติกได้ที่มันแบบ เป็นแบบอันเนี้ย อะไรนะเดี๋ยวขอยกตัวอย่างหน่อยอันนี้แบบแบบอันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อแบบสักอย่างเนี้ยช่างเถอะ ก็จะเป็นแบบ แบบนั้นเลยก็ ใส่ได้ติดได้ แล้วเราติดพวกอุปกรณ์อุปกรณ์เสริมได้ ก็เหมือนกับเสื้อเกราะทั่วไป ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบตีนตุ๊กแกใส่ติดกับพวก อันนี้ นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นตัวข้างในตัวเสื้อก่อนนะครับเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งตัดคลิปอีกแล้วนั่นแหละเอาง่ายๆ ก็ข้างในตัว ตัวเสื้อเกราะจะเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็ถอดปลดไปมาแล้วก็ข้างในจะมี เอ่ออะไรนะ เดี๋ยวลืม เอ่อกล้ามปูใช่เป็นกล้ามปูก็ปลดออกมา ทั้งสองข้างเลยก็ได้หรือจะข้างเดียวก็ได้ ใช้มือเดียวลำบากจริง ขี้เกียจตัดละ ปลดอย่างนี้แหละโอเคกล้ามปูสองข้างนะครับ ก็ปลดทั้งสองข้าง ก็ข้างในจะเป็นอย่างนี้ มีที่ระบาย เดี๋ยวขอให้ดูเดี๋ยวขอเปรียบเทียบสักอย่างนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคมาละ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อเกราะตัวแรกของผมเลยแบบซื้อมาตัวแรกสุดเลย ก็ไม่มีแผ่นเกราะแผ่นข้างในแล้วก็มันจะอยู่แฟบๆอย่างนี้แหละ ปกติ อันนี้ก็อันนี้แบบ ตัวเก่าตัวแรกเลยใช้มาประมาณหนึ่งปีได้ไอตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้เลย ก็ สภาพคุณสมบูรณ์ที่สุดแล้ว เออเดี๋ยวเปรียบเทียบอะไรให้ดูด้วยเดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคก็อันนี้ตัวเก่าก็จะดูสภาพยับเยินมากๆแล้วก็มีพวกทรงเชือกขาวๆอะไรอย่างเงี้ยพวก ติดกับไอ้พวกอันนั้นก็ช่างมันเถอะ แล้วก็แต่ตรงนี้ ไม่มีที่ระบายอากาศ ตรงเหมือนอันนี้ อันนี้มีอันนี้ไม่มีซึ่งสายนี้มันโคตรร้อนแบบร้อนมากๆแล้วก็ หนักด้วยบางครั้งอ่ะ ส่วนอันนี้ก็เบาขึ้นเบากว่าเยอะแล้วก็กระชับตัวด้วยอันเนี้ยเดี๋ยวผมขอบอกเลยขอระบายนิดนึงนะ คือตัวเนี้ย ผมแบบ มันไม่ค่อยชอบจริงๆอะมันไม่เรียกไม่ค่อยชอบดีก็ก็ชอบอยู่แหละแต่ก็ เออเรียกยังไงดีนะ ก็พอใจอยู่แหละเพราะว่า มันก็ใส่กันได้ก็จริงแต่มันไม่ค่อยกัน ช่วงอก ช่วงแถวๆหายปลาร้า แล้วก็ช่วงกลางกลางอกอะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่ามันพอใส่แล้วมันเสื้อเกราะมันหย่อนลงไป ถึงบริเวณประมาณ ประมาณกลางอกได้ไม่ใช่กลางอกประมาณอก เกือบกลางอกนั่นแหละเออ แล้วก็แผ่นเกราะข้างในมันไม่ใช่แผ่นแบบแผ่นแบบนี้นะ มันเป็นแผ่นโฟมบางๆเลยแบบประมาณนี้ ประมาณนี้ที่จำได้ ก็ยิงแล้วก็ยังรู้สึกอยู่ผมก็เลยเพิ่มเติมด้วยการเอาไอ้กระดาษลังยัดเข้าไป กระดาษลังประมาณนี้ ใช่ประมาณนี้ ยัดเข้าไปก็ดีขึ้นเยอะ แต่พอโดนยิงมันก็เป็นรูต้องเป็นเหมือนทุกครั้ง โอเคระบายเสร็จแล้ว กลับมารีวิวเสื้อเกราะตัวนี้เหมือนเดิมเลย ซึ่งก็มีระบายระบายอากาศทั้งสองอันนะครับเดี๋ยวจะให้ดูแผ่นเกราะข้างในว่ามีกี่ชั้นนะครับเดี๋ยวให้ดูชั้นหน้าก่อน เดี๋ยวขอเวลาถอดอันนี้ออกสักพักเพราะอันนี้มันถอดยาก เอ่อขออภัยครับอันนั้นแผ่นหน้าอันนี้แผ่นหลังก็ก็เดี๋ยวให้ดูแผ่นหลังก่อนแผ่นหลังก็จะมี โฟมอันนี้ที่แบบที่ใช้มาจากอันนี้แหละใช่ มันประมาณนี้ ก็ขออภัยด้วยที่ให้ข้อมูลผิดครับอย่ามาว่าผมแล้วกัน ก็อาจจะมีรูกระสุนเล็กน้อยที่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นนะครับ ก็ช่างมันเถอะอันนี้ก็เป็น นี่เป็นอันนี้ เป็นแผ่นโฟม ของตัวนี้เลย หนาประมาณ ก็หนาอยู่อะ ประมาณสามสี่ประมาณสามถึงหกมิลอะไรมั้งหรืออาจจะต่ำกว่านั้นก็ได้ก็ช่างมันเถอะ ขอเวลาใส่นี่ก่อนอันนี้ขอบอกไว้ด้วยว่าถ้าใส่แผ่นเนี้ยใส่โคตรยากอะ นี่ก็ขอเวลาใส่แป๊บนึงนะครับผมโอเคใส่อันนี้เสร็จละใส่แผ่นเกาะหน้าเสร็จละก็เอ้ยไม่ใช่ดิแผ่นเกาะหลังเออขอโทษด้วยขอให้เลยอันนี้ก็แผ่นเกาะหน้าจริง ก็จะรู้สึกแน่นกว่าแผ่นเกาะหลัง โอเคเดี๋ยวจะแกะให้ดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไง ตัดคลิปอีกแล้วนะครับก็ไปดูกันเลย ก็มาดูกันนะครับเป็นยังไงก็ก็จะเป็นประมาณนี้ จะไอแผ่นเกาะนี้ก็จะมีสามชั้นเลยก็ชั้นที่หนึ่งจะเป็นอันนี้ สองก็อันนี้ สามก็ไอแผ่นส้มๆอันนี้แหละวิธีการใช้ก็จะเอาแผ่นนี้เข้าไปก่อน แล้วก็เอาแผ่นนี้วางเอาทับไว้ข้างบน แล้วก็เอาไอแผ่นสีส้มนี้ทับไว้ ก็จะหนาขึ้นมาแบบมากเลยแหละแต่ก็ยังมีมีแบบเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ก็ ให้มันเถอะ ก็เดี๋ยวขอใส่เวลาใส่ใส่แผ่นเกราะแป๊บนึงนะครับตัดวิดีโออีกแล้ว โอเคใส่เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นการ การใส่ให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงก็ไปกันเลย เดี๋ยวขอกลับกล้องนะครับ ตอนนี้มาอยู่กล้องหน้าแล้วครับก็ มาดูกันเลยว่าใส่ยังไงรอแป๊บนึงนะครับ ก็ ถอดนี้ไปแล้วใช่ไหมครับก็ถอดปลดความกาปูออกไปวิธีการใส่ก็ อย่างนี้ก่อน เอาก้ามปูมาใส่ กับข้อที่รูทั้งสองข้าง นะครับ ก็จะเงียบๆหน่อย แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับที่มีเพลงแทรกเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับขออภัยจริงๆเปิดเพลงอยู่อยากให้มี background อะไรอย่างนี้ ก็ ใส่ไปเข้าไป วิ โอเค ข้างที่หนึ่ง ก็ข้างที่สองนะครับ เสียงผมอาจจะเงียบๆหน่อยเพราะใส่น้ำมูกอยู่ก็จะออกมาประมาณนี้ ดูรัดรูปมากขึ้นไม่เหมือนกับอันที่แล้วที่มันหย่อนมาประมาณแถวๆนี้ อันนี้ก็ดีขึ้นเยอะเลย แค่กระโดดให้ดูเฉยแต่ข้อเสียของอันนี้ก็คือด้วยความที่ตัวผมเป็นคนตัวเล็กมันก็ไม่ได้เชิงเล็กมากก็มีพอมีกล้ามเนื้ออยู่ก็ ตีสักหน่อยแล้วกันในกล้องแทบไม่เห็นเลยอะ ช่างเถอะ ก็อันนี้ ตัวแผ่นรองบ่า มันไม่เออถูกแล้ว เออแผ่นรองหัวไหล่แล้วมันจะชอบไหล มาแถวนี้ ต้องคอยปรับอยู่ตลอด ส่วนก็ทั้งตัวก็ประมาณนี้ นะครับโฆษณาเขา โอเค ก็ทั้งหมดนี้ก็จะประมาณนี้ครับส่วนวิธีการถอดก็เลือกถอดได้หลายแบบ จะเป็นแบบกดข้างข้างขวา อย่างนี้ถอดปึ๊บ หรือจะ ถอดข้างซ้าย เอ้ย ถูกละ ถอดข้างซ้าย อย่างนี้ กึบ กึบ อย่างนี้นะครับ หรือว่าจะถอดทั้งสองข้าง นะครับ ผมชอบใช้วิธีการถอดสองข้างเฉยมันดู เท่ดี ก็ถอดสองข้างทำไงก็อย่างนี้ จับตรงหูนี่ทั้งสองอันแล้วก็ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> มันกระแทกกระแทกกูเดือด ก็ทำอย่างนี้ ก็ แล้วก็ถอด ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวเสื้อเกราะ JPC นะครับก็ลงคลิปไม่ได้ช็อตแล้วเดี๋ยวคลิปนี้น่าจะลงเป็นคลิปยาวนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับที่สนับสนุนคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ไลค์ เออถูกละอย่าลืม subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับผมก็ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย